สวัสดีค่ะ พี่อี้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำ Shanghai ไฉจิงต้าเฉวยนะคะ หรือว่า Shanghai University of Finance and Economics นะคะ มหาวิทยาลัยนี้นะคะ เหมือนชื่อเลยค่ะ ก็จะดังด้านการเงินและเศรษฐศาสตร์นะคะ แล้วดังจนถึงขนาดเขาติดอันดับหนึ่งของประเทศจีนด้านการเงินและเศรษฐศาสตร์เลยทีเดียวค่ะ ถ้านักเรียนที่จะสมัครป.ตรีของมหาวิทยาลัยนี้นะคะ เขามีแค่ภาคจีนอย่างเดียวนะคะ ค่าเทอมอยู่ที่ 30,000 หยวนนะคะ หรือว่า 150,000 บาทต่อปีค่ะ ส่วนนักเรียนที่อยากจะสมัครทุนป.ตรีนะคะ มีแค่ทุนเมืองรัฐบาลเซี่ยงไฮ้นะคะ อันนี้เขาจะครอบคลุมค่าเทอม ค่าประกันนะคะ แล้วก็ค่าครองชีพนะคะ เดือนละ 2,500 หยวนค่ะ ส่วนป.โทนะคะ จะมีภาคอินเตอร์แล้วก็ภาคจีนนะคะ ภาคอินเตอร์เนี่ยจะมีสาขา Finance นะคะ ค่าเทอมจะแพงมาก ๆ เลยนะคะ 70,000 หยวนต่อปีนะคะ หรือว่า 350,000 บาทต่อปีนะคะ หรือว่าสาขา MBA นะคะ ค่าเทอมจะอยู่ที่ 144,400 144,000 บาทนะคะ MPA นะคะ หรือว่า Master of Public Administration นะคะ จะอยู่ที่ 70,000 หยวนต่อปีค่ะ แล้วก็มีกฎหมายด้วยนะคะ จะอยู่ที่ 70,000 หยวนต่อปีเช่นกันนะคะ ส่วนภาคจีนนะคะ จะอยู่ที่ 50,000 หยวนต่อปีค่ะ นักเรียนที่สมัครภาคจีนนะคะ จะสามารถสมัครทุนรัฐบาลจีนได้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งทุนรัฐบาลจีนทุกคนก็รู้เนาะว่าจะเป็นทุนแบบค่าเทอม ค่าหอพัก ค่าครองชีพนะคะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศมหาวิทยาลัยนะคะ มาดูได้เลยนะคะ พี่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ งดงามไหม งดงามมากเลย เลิศ เลิศที่สุด
เพราะฉะนั้นนะคะ น้องๆ คนไหนที่สนใจที่จะเรียนด้านการเงินเศรษฐศาสตร์นะคะ แล้วก็เกรดเฉลี่ยดี คะแนนภาษาดีนะคะ สามารถดูมหาวิทยาลัย Shanghai ไฉจิงต้าเฉวยนะคะ หรือว่า Shanghai University of Finance and Economics นะคะ น้องๆ คนไหนที่มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ หรือว่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันรอบหน้าค่ะ บ๊ายบาย